บ่แล้วมื้อนี้สิแล้วมื้อใดปลาดุงเลย เอามือ บ่แล้วมื้อนี้ก็ให้มันฮู้ไป ขับเข่าบ่แล้วคนน่าสิแล้วแบบนี้เนาะ ตื่นตั้งแต่ตีสาม อันนี้ไปลงมาบ่กล้าลงมาย่านพี่น้องเอ้ยมันยังมืดโพด ตอนนี้ก็ไต่โคมมานำ ไต่โคมใส่หัวนึงพุ่น เดี๋ยวไปกวดเบิ่งผลงานก่อนพี่น้องเอ้ยมันสิ เหี่ยยายอยู่จ้ะ เช้านี้สะเด็กโพด เหี่ยอยู่แต่ว่าเนาะยังคมอยู่ เบิ่งผลงานก่อนตรวจสอบเบิ่งผลงาน งานโอที่ก่อน ผ่านอยู่บ่ดูได้ใดพี่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ บ่ได้ใกล้ไปได้ได้แมงเกิดเกี่ยวมานี่เนาะ จะว่าเหี่ยยายอยู่จ้ะ เออผ่านอยู่เด้บ่ได้เหี่ยปานใด เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ย มามา บ่แล้วมื้อนี้ใช้มันแล้วมื้อใดบาดนี้ มาป้าดู มาเห็นงานโอก่อนเด้อ เปิดภาพเปิดคลิปตอนเช้าๆพี่น้องเลย จังเห็นหุ่งหรือบ่ได้ค่ะ เนาะ ก่อนสิไปส่งลูกส่งเต้าอยู่โรงหำโรงเรียนแมงเตอร์ก็ ลงมาตั้งแต่เช้าๆตอนนี้ก็ตีห้าพี่น้องเลยเนาะ ตื่นมากับแต่เด็กแหละหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำบอกให้ลุงจอยเพิ่น ลุกมาช่วยข้าวไอ้เด้อว่ะ เอาก่อนอื่นกลับทักทายสบายดีเด้อป้าดูเลยเนาะสบายดีกันเบิดสุขุสุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์ คือเก่าพบพ้อกันกับตอนสี่เช้าๆ ตอนดึกตอนนี้จะเป็นเวลา ห้าโมงหรือว่าตีห้าเนาะ ก็ยังไม่ได้แจ้งปานใดดอก ลงมาเฮ็ดแต่เช้า เพื่อถ้าก่อนที่ขึ้นไปส่งลูกอยู่โรงเรียนกะมันคือสิได้ เกี่ยวได้หลายพรเติบพี่น้องเลยเนาะ โอ้บรรยากาศก็จะมีได้บุเพราะว่ามื้อเช้านี่ มีฝนนะพี่น้องเลยฝนตก เราก็อยากเกี่ยวให้มัน มันแล้วเนาะ ว่าเพื่อ เพื่อมาไปส่งลูก จะ ให้มันยังหน่อยนึงนะ หมูเกี่ยวกะเอามากะใครแน่มันยังบ่ได้ เอาบ่แล้วมื้อนี้สิแล้วมื้อใดปลาดุงเลย เอามือ บ่แล้วมื้อนี้ก็ให้มันฮู้ไป ขับเข่าบ่แล้วคนน่าสิแล้วแบบนี้เนาะ ตื่นตั้งแต่ตีสาม อันนี้ไปลงมาบ่กล้าลงมาย่านพี่น้องเอ้ยมันยังมืดโพด ตอนนี้ก็ไต่โคมมานำ ไต่โคมใส่หัวนึงพุ่น เป็นนะสิใส่เนาะ เจ้าจะเลิกโพด เพื่อขึ้นไปคือจะได้ร้ายเติบนะ เลยลงมาก่อน เออ แล้วก็เติบเนื่องแล้วมันนี่ ลองเบิ่ง ขันใต้โคมใช่เลยลองเบิ่งแล้วพี่น้องเลย งานโองานโอมาเด้อมาเด้อป้าลุง ซอยเกี่ยวข้าวแน่ ในพอหนึ่งเลยเด้เนาะ เจ้าตื่นดึกได้เวียกหลายตื่นสวยได้เวียกน้อยเพิ่นน่ะ มันก็เพิ่นว่าอีได้ จังเห็นหรือบ่ตั้งกล้องไว้กับเบิ่ง พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปให้ปะลุงเบิ่งไปน้ำมืดมัวแน่เนาะ สีมันมืด ถ่ายก็บ่อยากเห็นปานใดดอกพี่น้องเอ้ย อดทนเบิ่งน้ำกัน <laughs> มืดมัว ส่วนแจ้งเขาก็ได้หลายพอเติบเนาะ หลายเวียกหลายงาน ที่สิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้ จักเบิ่งอัน สภาพอากาศก็จักเบิ่ง บ่เห็นทุ่งแต่ว่ามืดฝนอยู่ไปจักเนาะมอแต่ลงมาเกี่ยว มืดกะยามัน นี่ได้ก็ต้องเกี่ยวมันแล้วแล้วมื้อนี้นะ ทั้งเกี่ยวทั้งขนแล้วเนาะ ขนก็ยังหลายครับ งานโอ้งานโอ้ คนสูบขาดจักมาดูไง สองพอนกว่าได้เด้สองพอนสามพอนได้เด้ แจ้งก็เริ่มแจ้งมาไวเนาะ คำก็คำไวๆลง แจ้งอีกข้อนี้กับท่าน เริ่มแจ้งมาแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิเห็นหุ่งแล้ว นำหาข้าวเฮียยายอยู่พี่จ๊ะ เห็นงานเมาพี่น้องเอ้ย เมาแต่เช้ามื้อนี้แต่เลิก มันแต่เช้า เลิกเลย เฮ็ดเมาขนาดนี้ยังบ่แล้วอยู่เนาะ โอ้ย จะแล้วสร้างคนเท่านั้นแล้วปะ สิหาเก็บพรเข่าของแม่นง่ายพี่น้อง บ่เห็น จะเห็นดูบ่แหละแมงเตอร์ตั้งกล้องไว้กะหันกำลังเริ่มแจ้งมาแล้วเนาะ โอ้ เปิดอันนี้เอาเปิดแพ็คเปิดไฟฉายเอาพี่น้อง ย่ออยู่บัดอันนั้นในฉีด นำเก็บเข่า นำหาเก็บเข่าเอา เรื่องโค้มไปน้ำ หัวหยุ่งหัวยองอยู่ เออ เอาเวลาใดไปช่วยไปงานคือหมู ป้าลุงว่า มันจอยปะเตอร์หน้าลายนั่นแล้ว ก็ ว่าสิว่าว่าลายกับบ่บ่ปานใดพี่น้องแต่ว่ามัน เฮาเฮ็ดน้ำมันช้าน้ำช้าน้ำฝนที่ได้เนาะ มันก็เลยคือหลาย แต่ก็ หลายเติบอยู่มัน มันน่าหลายพูดเด้หลายคนหลายเจ้าหั่นนะ หลายเจ้าก็เลยร่วมกันเฮ็ดร่วมกัน มันก็หลายแน่อยู่เนาะเขาก็ ถ้าตกเป็นเขาก็ได้อยู่น้อยไป หลายพอสมควรอยู่ สามสี่คน สามสี่เจ้าเนาะมารวมกัน ผู้ละสามสี่ให้ หน้าพ่อแม่ปันให้แหละ พาน้องน้องเฮ็ด ได้ทำได้ก็กิน ผู้พาเฮ็ดกับแข็งแห้งครับลุงจ้อยผัวเนาะ <laughs> ได้ทำใดได้พี่น้องเอ้ยเราก็ได้ ให้อัน ทางเบิ่งแล้วให้แล้วหน้าก็สิพาเราไป กวดเบิ่งพญาติพะเยาอยู่ เมื่อยมัน นอนแต่ละมื้อก็เจ็บหลังเจ็บแอวเนาะเนี่ย มัน บ่ได้เช้าเลยแบบมาเกี่ยวเข่าเข่าแบบนี้หลุดให้ เจ็บตืม ตามเก็บเข่าเด้อป้าดุ้งเอ้ย <laughs> เข่าขี้เหี้ย อ้ายมันให้หลายพรเติบเด้ สี่ห้าพรเลยเออ เกิดเจ๋งเลย ให้หลายเติบ ข้าวบ้านข้าวดำก็อยู่นี่เดียวกันมัน เฮามาดำใส่แน่เฮาว่านน้ำแน่ บอดเกี่ยวง่ายบอดเกี่ยวยากไงพี่น้องเอ้ย เอาแท้เอาแต่เช้าแท้ ฝนสิตกบ่ ตกรัดเช้าบ่ ลงมาเฮ็ดแต่ดกจะหน่อยบัดเมื่อไปส่งลูกไปโรงเรียน ขึ้นไปส่งลูกก็ได้หลายเติบไปเนาะ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งมันสิละเอียดอยู่บ่ บัดอัน ตอนมันแจ้ง ฮะทางโครงการเพิ่นอัน สุขศาลาเพิ่นเปิดเปิดปากเลอประกาศ เริ่มแล้วปะลุงเอ้ยเริ่มแจ้งมาแล้ว บรรยากาศคือสีมครึ้มอยู่ตามเบิ่ง มันมืดอยู่ได้เนาะแต่ว่าเราเปิดแฟลชเอามันกะ พอเห็นอยู่ แต่ปะลุงเบิ่งกะคือชีทนมืดทนนั่นนี่ไปน้ำกันนี่แหละ <laughs> อย่างมืดแน่เอ้ ถ่ายคลิปให้ปะลุงเบิ่งน้ำ เปิดปากเลยเลยมีเพลงพี่น้องเลย แต่ว่าเขาคลิปแมงเตอร์จะลงมาได้ทำจังเนาะ ไป ทางอันนั้นเพิ่นเปิดเพลงเดี๋ยวแมงเตอร์สิโจคลิปไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวแก้วเข่าก่อนจักเด็กจักหน่อย เดี๋ยวมาต่อคลิปให้ปลุงเบิ่งอีกเทื่อนึงก็มืดมัวบ่เห็นปานใดดอกพี่น้องเอ้ย พูดเนาะ ได้หลายเติบไปได้หาได้หลายพรเติบได้พู ปลดโคมออกก่อนเอาไว้ก่อนโคมนี่ มัน แจ้งเลย อึบเอาโคมมานำบ่อยากเห็นหุ่งบันได ตื่นก็ตื่นแต่เลิกเติบแหละแต่ว่ามันบ่กล้าลงมาแน่เนาะมันอยู่ไกลเติบห่วยพี่ จากญาติได้พี่น้องเลย <laughs> ไปเดี๋ยวแมงเตอร์ต่อคลิปอีกเทื่อนึงเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอตัวแก้วเข่าก่อนปะลุงไว้เริ่มใกล้สิแจ้งเข้ามาแล้ว บรรยากาศก็คือครึมๆฝนอยู่ได้มื้อนี้ก็ได้ พอได้มัดอยู่บ่ดีใดเนาะตอนกลับมาแต่ส่งลูกพุ่นแหละสิได้ลงมามัดถ้าเพิ่น มาเพิ่นแล้วก่อนก็เฮาก็สิลงมามัดบัดนี้ ไปปะลุงเอ้ยเกี่ยวข้าวก็เด้อเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แมงเตอร์คือเก่าคือเดิม มาเกี่ยวข้าวเฮ็ดงานโอมื้อนี้แต่เลิกแต่เช้า ตอนตีห้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ตีห้าครึ่งแล้วเนาะ ย่างลงมาก็แต่ตีสี่ตีห้าพุ่นแหละ ตื่นมาก็ตื่นแต่เช้าอยู่ ก็บ่ได้อันลงมาย่านว่ะ ไปเดี๋ยวเกี่ยวข้าวก่อนพอดข้าวก็ งามอยู่ได้ <laughs> หาเบิ่งเดี๋ยวสิหาเก็บเบิ่งจากวันชีเป็นตา เที่ยมพอบ่ได้ได้ ภาพก็มืดมัวพี่น้องเลยบ่ค่อยอยากเห็นปานใดเนาะก็ขอโทษขออภัยนำป้าลุง อยากถ่ายให้เบิ่งนี่แหละมันก็บ่ได้ค่อยชัดเจนปานใดดอก มันอันนั้น มืด จับมัวมันบ่เห็นหงเอาเปิดนี่ก่อน ไป เกี่ยวข้าวก่อนปะลุงเลย อ้าวพี่น้องเลยตัดภาพมาอีกวันนี้แจ้งเลย มัวขี้หูขี้ตาย แจ้งแล้วเนาะเจ็ดโมงแหละจักหน่อยก็ได้เมื่อแล้วนี่เกี่ยวอีกจักหน่อยก่อน อืม เดี๋ยวเมื่ออาบน้ำนั่งให้ลูกไปทำโรงเรียนแล้ว ได้หลายเติบ มาหาอาบน้ำใน หาข้าวหาน้ำให้ลูกก่อน เดี๋ยวมาเกี่ยวต่ออีก เอา เดี๋ยวไปกวดเบิ่งผลงานก่อนพี่น้องเอ้ยมันสิ เหี่ยยายอยู่ปะจ๊ะ เช้านี่สะเด็กโพด เหี่ยอยู่แต่ว่าเนาะยังคมอยู่ เดี๋ยวมาต่ออีกบัด มาแต่ส่งลูกพุ่นแหละจะมาเกี่ยวอีก เดี๋ยวซ้ำตัดกกให้มันแล้วซ้ำมือนี่เนาะคือสิแล้วอยู่ดอกย่างกับโบราณไปได้พี่น้องนั่งไปพู ป้ากับเจ้าที่ใด ในปั่นบ่ของเรา โอ้ ยันรถลงมาบ่ได้มันเกี่ยวได้แล้วก็ มันฝนตกมาใส่รถมันเหนียวมันเปียก รถก็ลงมาบ่ได้อีก เนี่ยคือเขา คือจะได้คนอยู่ตอดแรงกันเนาะแต่จะได้คนหน่อยคนหลายทำได แล้วนี่ก็ พากันมัดคนอีกบัด งานหนักแล้วพี่น้อง เกิดกระถอดทิ่มได้จักอยู่ไสพวกนักใส่เกือบบวกมา ใส่เกือบตุกมาเมื่อเช้านี่มัน ย่าน งูเงียบมันมาแต่เช้าโพด ถอดไว้ด้วย เฮ็ดน้ำ เรียกอะไร บรรยากาศก็ครึมๆอยู่ได้ ฝนสิตกบ่ดีได้ คืนนี้ตกใจเบิด ตอนช่วง ตีสองตีสาม ฝนอยากเนี่ยวะ ฝนลงนี่ อ้าวเปียกอีกแล้ว หลายเติบได้นี่ คมกระถิ่มไว้เลยผม <laughs> โอ้ย เมื่อยปลาลุงไง โอ้เกือบหอดคันนาเนาะย่างกับบัวลายนี่เด้ ยาวมานี่กับนี่ ลายปันได เพื่อลงมาจากลุงจอยแล้วเสียจักลงมาตัดหรือว่ามาเกี่ยวเดี๋ยวจักสิได้ใด ก็คือสิแล้วอยู่ดอกเพื่อแมงเตอร์มาเนาะเพื่อไปเพื่อมาพี่น้องเอ้ยไปส่งลูกก็ได้ เบิ่งผลงานก่อนตรวจสอบเบิ่งผลงาน งานโอทีก่อน ผ่านอยู่บ่ดูได้ใดพี่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ บ่ได้ใกล้ไปได้ได้แมงเตอร์เกี่ยวมานี่เนาะ จะว่าเฮียใหญ่อยู่จ้ะ เออผ่านอยู่เด้บ่ได้เฮียปานใด บ่ได้มีเฮีย เนาะ แต่พี่แหละที่แมงเตอร์ตั้งกล้องตอน แต่ดึกพูแต่ตีห้าผมให้ป้าลุงเบิ่งนะเบิ่ง แต่พอนี่แหละ นี่พี่น้องเลย แต่พอนี่เนาะ พี่ แต่พอนี่ ลงไปพู ยาวไปพู แถวนี้แม่นเบิดนี่ โอ้ได้หลายเติบปลาลุงเลย เอาสี่ห้าสิบปอนด์หุ่นจักเนาะ เอาเอาเก่งเก่งชมเชยให้ตัวเอง บ่แล้วมื้อนี้สิแล้วมื้อใดปลาลุงเอ้ย เฮ็ดขนาดนี้แหละบ่แล้วมื้อนี้ใช่มัน ไปซ้าย ถึงขั้นใต้โคมใส่หัวมาเลย บ่แล้วมื้อนี้ให้มันหู้ไปแล้ว คือสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ คือสิสำเร็จ ในการเก็บเกี่ยว แล้วเกี่ยวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าท่านได้แล้วคนเนาะคนก็ยังหลายผู้ แม่นเบิดเฮาเกี่ยวไว้หลายมื้อท่านได้มัด หางมื้อนี้ก็ คือสิแล้วแต่คนนี่แหละ แต่ก็ยามันเนาะวันนี้เฮาก็ค่อยมัดค่อยคนเอา บรรยากาศก็ครึ้มๆได้พี่น้องเอ้ย ครึ้มฝนสิตกอีกแล้ว ตกห้ำเปียกเปียกอีกแล้ว ไม่ได้เอาเข่าอีกแล้วเนาะ เบิ่งของ ลุงของป้าจักเราสิได้ปั้นหรือบ่มื้อนี้พุ่นน่ะของข้าวใหญ่เราอยู่โฮมผู้พี่น้องนั่นน่ะกองบักใหญ่หนึงเนาะพี่ให้บักใหญ่เราก็มัดหามื้อจังสิแล้ว เออจ้ะ ถือว่าบ่ธรรมดาเดี๋ยวรอรุ่นเบิ่งของป้าเขาป้ากับลุงเราแยกเฮ็ดปีนี้เราสิได้นี่ได้ได้หลายหรือได้น้อยถ้าเบิ่งถ้าส้มน้ำกันถ้ารุ่นน้ำกันอีกพี่น้องเลยเนาะ ไปซะอย่าแมงเตอร์สิเมื่อไปส่งลูกก่อนอย่ามาต่อ อีกเนาะ ตอนมาตอนคนเพื่อนแหละพี่น้องเลยตอนนี้ยังบ่หลายยังอีกหนานี่ไปหันมานี่ ก็คือสิเบิดเนาะ ไปลาปลาลุงสำนี่ก่อนมื้อนี้มาเฮ็ดงานแต่เด็กแต่เช้าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ คลิปนี้กับแมงเตอร์สิจบคลิป เมื่อส่งลูกส่งเต้าไปห้องทำห้องเฮียนหาข้าวหาน้ำให้ลูกให้เต้ากินก่อน จึงมาต่อหน้าเวียกหน้างานคือเก่าเนาะสู้ๆพี่น้องเอ้ยอีกบ่โดนกันแล้ว เนาะ จักหน่อยอดทนเอาอีกจักสี่หามื้อ เพื่อเฮามัดเฮาคน ไปลาแล้วซะสบายดีป้าลุงบัดสุขุสุคนเด้อเนาะขอบคุณขอบใจขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่น้องเตอร์กับครอบครัวมาโดยตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะ